มาค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้วันที่เท่าใดนะคะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้อง ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะคะแล้วถ้าบอกว่าวันจันทร์นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็มักสินึกถึงต่างประเทศค่ะพี่น้อง แล้วนี่ล่ะนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเชื่อว่าอาจจะหาตัวสิซื้อบ่ทันใดๆนะคะสำหรับแลงนี้บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องแอดมินมีแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องเราพี่น้องเนาะบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้แชร์ได้แชร์นะคะก็สิว่าจ้ากับ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะพี่น้องสิพาไปเบิงนะคะสิพาไปเบิงคลิปนี้เลยนะคะแล้วก็ให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิงได้จับตาได้สังเกตเบิงดีๆบันเถาะบอกเลยนะคะว่าตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะพี่น้องนะคะเอาไปเบิงคลิปนี้กัน นั่นล่ะเป็นจังใดเนี่ยเรียกได้ว่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับในมื้อวานนี้ค่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นวันเกิดของทางด้านพ่อกานต์ชัยเนาะพี่น้องเนาะวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะแล้วนี่ล่ะ สำหรับในมื้อวานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้มีการไปเยี่ยมไปเยือนบ้านของพ่อกานต์ชัยเป็นครั้งแรกค่ะพี่น้องซึ่งหลายๆคนบอกว่าบ้านหลังนี้เปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอย่างคือว่าจังสันนะคะสิบอกให้ว่าบ้านหลังที่สองของอุ๋งอิ๋งได้จังใดคะพี่น้องว่าแต่ก้าวขาเข้าไปบ้านของพ่อกานต์ชัย สิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือรูปน้องอุ๋งอิ๋ง พ่อกานต์ชัยติดรูปอุ๋งอิ๋งรอบบ้านเลยค่ะพี่น้องนะคะคันคนที่บ่รู้จักนี่ก็คือแบบคิดว่าเป็นบ้านของอุ๋งอิ๋งละเด้เนาะพี่น้องเนาะเอากะถือว่า สวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะรูปอุ๋งอิ๋งแบบติดรอบบ้านเลยพ่อกานต์ชัยบอกว่า เอาไว้เบิงนะคะเอาไว้เบิงยามแบบคิดฮอดลูกสาวเพิ่นมาจังซี่ล่ะเอาก็ถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อวานนี้นะคะทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์กะนี่ล่ะ ถูกเซอร์ไพรส์ถูกเซอร์ไพรส์จากอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งได้มีการมอบทองนะคะเป็นสร้อยทองนี่ล่ะให้กับทางด้านพ่อกานต์ชัยนะคะสำหรับพ่อกานต์ชัยว่าจังไดละว่าขนลุกเลยครับละว่าจังซี่ล่ะนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะหลังจากที่อุ๋งอิ๋งได้มีการมอบทองให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้มีการเว้าจากันเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะอยู่บนรถแห่ค่ะพี่น้องเว้าจากันเรื่องหยังนะคะนี่ล่ะสำหรับพ่อกานต์ชัยก็บอกว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นลูกสาวอีกคนของผมนะคะและอุ๋งอิ๋งถือเป็นคนที่ผมรักที่สุดอีกคนเพิ่นว่าจังซี่ล่ะแล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องว่าจังซี่น้องบอกว่าคันพ่อฮักหนูคือจั่งลูกสาวพ่อกะโอนมรดกของพ่อให้หนูติล่ะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านะคะสำหรับพ่อกานต์ชัยนะคะหมู่เจ้าคิดเบิ่งแล้วสิตอบว่าจั่งใดเมื่ออุ๋งอิ๋งพูดแบบนี้พ่อกานต์ชัยตอบชัดเลยค่ะพี่น้องนะคะไปเซ็นเอาเลยนะคะผมคือไม่มีลูกสาวผมไม่มีลูกหลานอยู่แล้วอุ๋งอิ๋งพร้อมที่จะมาอยู่ไหมล่ะนะคะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งบอกว่าคันถามว่าหนูหนูกล้ามาอยู่บ่หนูมาอยู่แท้ๆนี่คือคำพูดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องนะคะเรียกได้ว่าอบอุ่นน่ารักมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อวานกับเฮ็ดให้หลายๆคนประทับใจหลายเหตุการณ์ด้วยกันนี่แหละคันอุ๋งอิ๋งกับพ่อกานต์ชัยได้อยู่นำกันค่ะพี่น้องสิมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นแล้วเป็นเรื่องราวที่แบบน่าประทับใจทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องหลังจากที่แล้วงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอุ๋งอิ๋งก็สิเดินทางกลับนะคะก่อนที่น้องจะเดินทางกลับน้องก็มีการไปลาแม่ครัวลาทุกคนเนาะพี่น้องเนาะแล้วในขณะที่อุ๋งอิ๋งได้มีการย่างไปลาแม่ครัวเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าอย่างที่แอดมินได้ขึ้นคลิปให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งกันจะมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งค่ะพี่น้องนะคะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในขณะที่ย่างไปลาแม่ครัวอยู่ดีๆน้องได้มีการเอามือเอามือไปแตะเอามือไปสัมผัสกับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอันนี้ก็บ่ทราบคือกันบ่ทราบคือกันว่าเป็นหยังน้องจั่งเฮ็ดจั่งซั้นนะคะมีมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งได้มีการเอามือไปแตะนะคะเอามือไปสัมผัสเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วบัดที่นี้เชื่อว่าทุกคนต้องต้องเหลียวเบิ่งป้ายทะเบียนรถอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องว่าเป็นป้ายทะเบียนรถหยังอุ๋งอิ๋งน้องจั่งได้ได้จับได้บายจั่งซี้แหมนะคะแต่ว่ารอบแรกนี่เบิ่งบ่ทันค่ะพี่น้องเบิ่งบ่ทันนะคะหลังจากที่ลาแม่ครัวเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนย่างกลับบัดที่นี่ค่ะพี่น้องตอนย่างกลับอุ๋งอิ๋งบ่ได้จับแต่ว่าคนที่จับนี่เป็นแม่หน่อย เอาเป็นจั่งใดจับเทิงแม่เทิงลูกเลย แสดงว่ารถคันนี้มีอะไรพิเศษอย่างแน่นอนนะคะต้องมีอิหยังพิเศษที่แบบเฮ็ดให้แม่กับลูกนี่จับเทิงสองจั่งซี้แหมรอบแรกนี่เป็นอุ๋งอิ๋งจับ รอบสองนี่เป็นแม่หน่อยค่ะพี่น้องบ่บ่เชิงว่าเป็นการจับเป็นเป็นการเคาะบ่อันประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วรอบสองตอนที่แม่หน่อยจับ เห็นป้ายทะเบียนรถแบบเต็มๆแบบชัดเจน อย่างที่ได้ขึ้นให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งนั่นล่ะนะคะแต่ว่าบางคนก็คือสิเบิ่งบ่ชัดค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังเดี๋ยวแอดมินสิบอกอีกทีหนึ่งสำหรับป้ายทะเบียนรถนี่ก็สิเป็นห้าเก้าศูนย์ค่ะพี่น้องฟังอีกทีหนึ่งสิเป็นห้าเก้าศูนย์และถ้าบอกว่าห้าเก้าศูนย์หลายๆคนสินึกถึงอีหยังก็บ่ต้องหยังจักอย่างเลยค่ะพี่น้องก็ตรงๆเต็มๆตามนั่นล่ะก็ซื้อเลยค่ะพี่น้องหาหาหยังแน่ล่ะห้าเก้าเก้าห้าบ่นะคะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าบางคนบอกว่าเลขหกกับเลขเก้านี่คือตัวเดียวกัน คันซื้อเก้าหยังให้ซื้อหกนั่นนำหลายคนว่าจั่งซี้ล่ะ เอากะมื้อแลงนี้ปังๆมั่นๆกันสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะแสดงว่ารถคันนี้ต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอน แม่กับลูกจั่งแบบให้ความสนใจขนาดนี้ค่ะพี่น้อง รอบแรกอุ๋งอิ๋งเคาะนะคะหลายๆคนก็แบบเริ่มสนใจรถคันนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดทีนี้รอบสองแม่หน่อยก็ไปเคาะอีกจั่งซี้แหมเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้เนาะพี่น้องเนาะพออ่าพอกานต์ชัยว่าอย่าไปเคาะมันเด้อแม่หน่อยมันสิมาเด้จั่งซี้แหมประมาณนี้ก็เว้าหยอกเว้าหัวกันไปบันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอากะเป็นจั่งใดหลังจากจบงานกะเดินทางกลับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนสิไปงานหยังอีกนี่ล่ะกำลังเดินทางอีกแล้วค่ะพี่น้องก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานรถตู้เนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเดินทางไปเอ่อหม้องใดก็ตามก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ